สวัสดีค่ะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ฝนก็ตกอีกตามเคย แต่วันนี้ตกด้วยแล้วก็แดดออกด้วยค่ะ อยู่บ้านเฉยๆทำขนมรับประทานกันค่ะ เป็นขนมไทย วันนี้ทำสังขยาฟักทองค่ะ เรามาดูกันค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไง อาหารว่างนะคะ อาหารว่าง วันนี้ทำสังขยาฟักทอง ดูนะคะเนี่ยฟักทองสวยงามมากเลย ส่วนผสมมีไข่ของสังขยานะ มีไข่ มีกะทิ มีน้ำตาล มีเกลือ วิธีทำก็คือตีไข่ผสมกันแล้ว เราก็จะมากรอกใส่ในนี้ อาหารยุคโควิดค่ะ อยู่ที่บ้าน อยู่ในสวน มีอะไรก็ทำ มีอะไรก็หามา
มัดยามันเตะ
อยากกินขนมเราก็
ไม่ต้อง
อยากรับประทานขนมเราก็
มัดได้
หาฟักทองมาควักไส้ออก แต่ก่อนที่จะทำแบบจะควักควักไส้ออกแล้วก็เราก็ต้องทำฟักทองให้สะอาด เราก็ใช้ผ้าขาวบางกรอง ไข่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เต็มล้น
หอมไหม
อันนี้เต็มนะคะ แต่เราจะไม่ตักออกนะคะ เราจะใส่ฝาไปเลยค่ะ ขึ้นเตา เรียบร้อย เราก็รอรับประทาน เดี๋ยวสักครู่เราจะมาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร นี่คือมะพร้าวจากต้นเอามาขูดแล้วก็มาคั้นกะทิเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลือเราเอาไปให้ไก่กินต่อค่ะ หลังจากนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาที ชมหน้าสังขยาฟักทอง หลังจากที่การนึ่งผ่านไป เดี๋ยวสักครู่เราจะมาเห็นหน้าตานะคะ ว่าหลังจากที่เราเอามาทำเป็นชิ้นๆแล้วหน้าตามันจะสวยงามน่ารับประทานขนาดไหนค่ะ นี่หน้าตาของสังขยาฟักทอง ฟักทองเนื้อมันหวานน้อย อร่อยมาก เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยยั่วๆสังขยาฟักทองเสร็จแล้ว คลิปนี้นำเสนอสังขยาฟักทองนะคะ มันหวานน้อย อร่อยค่ะ หอมอร่อย ขนมไทยๆค่ะ